วิทยาลัยเทคนิคตระการพืชผล สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับอาชีวศึกษาขนาดกลาง ที่ตั้ง เลขที่ สิบเอ็ด หมู่ สิบ ถนนอุบลตระการ ตำบลเซเป็ด อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี วิทยาลัยเทคนิคตระการพืชผล สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จากเดิมชื่อ วิทยาลัยการอาชีพตระการพืชผล ได้เปลี่ยนชื่อเป็น วิทยาลัยเทคนิคตระการพืชผล ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องการเปลี่ยนชื่อสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จำนวนประชากรทั้งหมด บุคลากร แปดสิบเก้า คน นักเรียนนักศึกษา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน ปัจจุบันหลักสูตรที่เปิดทำการเรียนการสอนมีสองระดับคือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส ในประเภทวิชาอุตสาหกรรม และประเภทวิชาพาณิชยกรรม ซึ่งเปิดสอนสองระบบคือ ระบบปกติ และระบบทวิภาคี สาขาวิชาที่เปิดสอนในระดับ ปวช ได้แก่ ช่างยนต์ ช่างกลโรงงาน ช่างไฟฟ้ากำลัง ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างโยธา ช่างเทคนิคคอมพิวเตอร์ การบัญชี และคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ระดับ ปวส ได้แก่ ช่างเทคนิคยานยนต์ ช่างเทคนิคการผลิต ช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ การบัญชี และเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ปราชญา สามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาฝีมือ วิสัยทัศน์ ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาอย่างมีคุณภาพได้มาตรฐาน เอกลักษณ์ บริการชุมชน อัตลักษณ์ ทักษะเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม